หล่อที่สุดในกลุ่มแล้ว
สุดๆ มีอยู่คนเดียว
น้องอะไรนะน้อง แอนนี่
แอนนี่
ได้อุบายเดียว พี่ก็ได้ได้สองอุบายละ
พี่ พิมพ์อ่ะพี่เอิร์กน้องนิ้นได้ความรู้สึกอะไรจากการปอกไข่ต้มมั้งคะ
รู้สึกว่าต้องค่อยๆปอกต้องระวังค่ะ แล้วก็ตอนที่มันมันไม่สวยก็จะรู้สึกแบบ ตอนแรกก็จะรู้สึกผิดที่ที่ทำให้ที่เสียเนื้อไข่เยอะ
แทบถึงเลยครับเพราะอยู่ที่บ้านเนี่ยผมไม่ได้ปอกไข่ มันจะมีคนทำให้กินมา แล้วเราก็จะติว่าปอกยังไงวะไม่แบ่งครับ
ต้องอาศัยเวลาที่พอเหมาะพอดีของเราเช่นเดียวกันค่ะ
รู้สึกแรกของหนูก็คือ พอเขาบอกว่าให้ช่วยกันห่อว่าสิ่งแรกดูแวบเข้ามาเลยเลย ไม่อยากทำมากูกลัว ไม่อยากห่อ
แล้วก็ตอนที่เขามีสามอย่างเนี่ยก็มองว่าอันเนี้ยเราไม่เอา เพราะเราถนัดส้มตำกับไข่ต้ม เพราะว่าเวลาทำกิจกรรมอบรมเนี่ยจะมีส้มตำกับปอกไข่ แต่อันนี้ไม่เคยมีแต่พอมันได้ขึ้นมามันเอาละมันจะฝึกเราแล้วนะ
ลองทำตามวิธีพี่พิมพ์ เออ แต่เออก็ต้อง get form ไว้ก่อน คือแต่จริงวิธีพี่พิมพ์มันดี มันดีเออก็ยอมรับ
ไม่สนใจกลุ่มหกเขาทำยังไงแล้วก็ต้องเลียวไปของเขานะ เป็นไข่ต้มหมูกระทะเนาะอย่างดีเลย แต่ว่าเราก็วางนะเพราะเราชัดเจนเลยว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มง่าย
ใช่ใช่
เราจะเอาเราจะมาแบบสะดวกประหยัดประโยชน์ เราก็เลยไม่เราก็เลยบอกว่าเอาเราก็เลยเอาได้ผ้าแว่นได้ผ้ากันเปื้อนแบบไม่ต้องไปซื้อหาใหม่เลย
อ่ามีส้มตำมีใครบ้างคะ
ส้มตำส้มตำตำมั่ว
น้องอะไรเนี่ยกำลังห่อหั่นหั่นนี้อยู่ค่ะน้องทองพี่ป๊อปไปอีกพี่เบน
เออมันก็ได้ไอเดียว่าเฮ้ยเราสามารถพัฒนาได้อะเริ่มจากที่เราไม่เคยทำไม่เคยเป็น
เชิญเลยค่ะกรอนมาก่อน
ค่ะ ทำส้มตำ ยำตามนี้ที่ทานได้ ทำจากใจในถ้วยสวยสุดหรู ทำสามรสจะรดไว้ให้น่าดู ทำเป็นหมู่สองกลุ่ม ซุ่มพิจารณา
ค่ะก็ ของหนูนะคะก็จะเป็นส้มตำเราตั้งชื่อว่าวัยเด็กเนิร์ด
ก็คือแบบเป็นส้มตำของเด็ก <laughs> ที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องการความเผ็ดความเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรุงปรุงแต่งน้อยๆอ่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
มันจะต้องมีอะไรร้อนๆนะคะจะได้แซ่บนะคะก็จะทำอะไรที่มันต่างแล้วก็รู้สึกสนุกสนุก
คือหันได้ทำจริงๆแบบมากรู้สึกว่าเออมันถึงใจมันให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนคือก่อนหน้านั้นตัวตัวหนูเองก็เหมือนมีเรื่องเยอะแยะ อยู่ในหัวมันก็วนๆรู้สึกว่ามันล่องลอย แต่พอหั่นอ่ะแล้วก็แบบจดจ่ออยู่กับการหั่นเนี่ยหั่นหั่นไป มันก็มันเหมือนมันช่วยคลายอะค่ะคลายแล้วก็เหมือนมีสติแล้วก็อยู่เหมือนความหมุนหมุนที่อยู่ในใจมันก็แบบค่อยๆค่อยๆเหมือน
ทำช้าๆแล้วฝึกไปเรื่อยๆอ๋อโอเคละมันได้มันจะเริ่มสวยขึ้นมันจะประณีตขึ้น
ก็น้อมเข้ามาหาตัวเองว่าเอออันนี้เราจะ กว่าทำมันจะได้เราก็ต้องดูศึกษาดูว่าคนที่เขาทำก่อนหน้าเราเขาทำที่ประสบความสำเร็จทำยังไงกัน
ที่เห็นกองผักใช่ไหม ตอนนี้มันไม่มีละมันก็ดับไปละ
ส่วนของเราก็เหมือนกันอ่ะเวลาที่ เราจะซึมซับธรรมะได้ บางครั้งอ่ะมันไม่ใช่อะไรที่ใหญ่ๆไม่ใช่เป็นรุ่นๆแบบแตงกวารุ่นๆหรือแครอทรุ่นๆอ่ะมันต้องเกิดการที่ ทำให้มันเป็นขนาดที่พอเหมาะที่ตัวเราอ่ะจะกินได้
ต้องทำความเข้าใจเขาเดี๋ยวบางครั้งไม่ต้องเข้าใจก็ได้แต่ว่า ให้รู้ว่ามันมาจากความตั้งใจ นะคะส่วนนะคะมันอยู่ที่ตัวเราค่ะ